สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รีไอดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รีไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Titan Awakening อ่าเกมมือถือพาพิภพ Titan แนว Idle อาร์ พี จี เปิดใหม่ของ Store ไทยนะครับผมเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังที่จะเล่นเกมนี้นะครับผม อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดให้เรามาที่หน้าหลักของเกมครับ มาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ Redeem Code ตรงนี้ครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามารับที่ซองจดหมายตรงนี้ด้วยเนาะนะครับ ตัวเกมก็จะแจกของเยอะมากนะครับผม อ่าต่อไปครับจะเป็น tier list ตัวละครครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า tier นะครับผมนะ อ่าสำหรับ tier ตัวละครที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ จนถึงระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะทุกคนนะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier ต่างๆกันเลยนะครับผม อ่า tier แรกก็จะเป็น tier Triple S นะครับผมนะ อ่า tier นี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนนะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะผมเนาะ ก็จะเป็น อ่า พวกธาตุแสงมืดอะไรพวกนี้เนาะสำหรับธาตุแสงมืดของเกมนี้นะผมเนาะ มันจะเก่งกว่าพวกธาตุทั่วไปนะทุกคนนะ อ่า มันจะมี skill พิเศษนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นพวกที่ อ่า เก่งนะครับผมนะ อ่า มันจะรวมทุกสายของตัวละครเลยนะครับผมเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับผมสำหรับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะทุกคนเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับทุกคนนะ อ่านะครับ สำหรับ ห้า ตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะครับผมถ้าเราสุ่มได้ตั้งแต่ต้นเกมนะทุกคนสามารถปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับผมนะ มันเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี อ่าลงดันไต่หอคอยตีบอสอะไรพวกนี้เล่นได้หมดนะครับทุกคนนะอ่าถ้าใครสุ่มหาก็อย่าลืมให้ อ่าสุ่มให้ได้นะครับผมเนาะตัวซ้ำนะครับเพื่อทำการอัพดงอัพดาวนะทุกคนนะอ่านะครับ เกมนี้นะผมถ้า ขึ้นหกดาวแล้วมันจะอัพดาวได้ง่ายมากนะทุกคนนะนะครับแนะนำให้สุ่มให้ได้ตัวซ้ำนะครับผมยิ่งดีนะสุ่มให้ได้ tier ที่เป็น S สักสองตัวก็สุ่มได้สบายๆนะผมอ่าเล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ อ่า เพราะว่าตัวละครพวกนี้เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ามัน ไม่จำกัดให้เรานะครับผมเนาะใครสุ่มได้ก็เล่นได้สบายๆนะครับทุกคน อ่าถัดมาครับ tier อ่า Double S นะผมมา tier นี้ก็จะเป็นตัวละครพวกธาตุแสงมืดเหมือนกันนะครับทุกคนนะอ่ามันก็เก่งอยู่นะครับผมนะ อ่าแต่ผมแนะนำให้สุ่มหา tier Triple S จะดีกว่านะครับทุกคนนะ อ่านะครับสำหรับ tier Double S มันก็เก่งนะครับทุกคนนะแต่เราต้องหาตัวซ้ำอัพดงอัพดาวขึ้นหกดาวจะดีมากนะครับทุกคนนะถ้าใครจะปั้นเนาะมันก็เล่นได้ทั้ง พี วี พี พี วี อี นะครับทุกคอนเทนต์ไต่หอคอยตีบอสอะไรพวกนี้เล่นได้หมดนะครับทุกคนนะ แต่แนะนำเนาะถ้าใครจะปั้นก็ สุ่มให้ได้ตัวซ้ำนะครับผมนะ อ่านะครับขึ้นหกดาวก็เล่นได้สบายๆนะครับผมนะ อ่าถัดมาครับผม tier S ครับ tier นี้ก็ ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมถึงกลางเกมแค่นั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนนะ อ่า เอส เอส อาร์ บวกเนาะอ่า ก็ ปั้นใช้นะผมถ้าใครจะปั้นใช้ก็แนะนำให้อัพดาวนะผมขึ้นหกดาวเนาะ นะครับ ถ้าขึ้นหกดาวได้ยิ่งดีนะทุกคนนะนะครับมันก็จะปลดล็อกพวกค่า stack อาการใส่ของปลดล็อก skill อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับ tier S ก็ จะเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกนะผมพวกธาตุทั่วไปเนาะจะเยอะมากนะผมนะเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้ตามปกติเลยนะครับผมเนาะถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็แนะนำนะครับให้ อ่าสุ่มให้ได้ตัวซ้ำนะครับทุกคนนะสำหรับตัวละคร tier S นะครับผมอ่าถัดมาครับ tier A ครับผม tier นี้ก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมเนาะมันก็ใช้ดีแค่ตอนต้นเกมนะครับ ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะ อ่านะครับ ก็เก่งนะครับผมเนาะแค่ ใช้ได้แค่ตอนต้นเกมก็พอแล้วไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวเนาะนะครับอ่าถัดมา tier B ครับผม tier นี้ก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนาะนะครับ อ่าจะเป็น ตัวละครที่สายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะผมเนาะ ถ้าปั้นก็ปั้นได้อยู่นะครับแต่มันจะเก่งไหมถ้าพวกตัวละคร tier เอส เอส อาร์ บวกนะ อ่าพวกระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมนะ อ่าถ้าใครจะปั้นก็ขึ้นหกดาวให้ได้ก่อนนะผมถึงจะปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผม อ่าผมขออนุญาตสรุปไปเลยแล้วกันเนาะว่าเราควรรีหาตัวละครที่อยู่ใน tier ไหนนะครับ ตัวละครที่เราควรรีหาก็คือตัวละครที่อยู่ใน tier Triple S นะทุกคนห้าตัวละครนี้เนาะ อ่าหรือว่าจะเอา tier Double S ก็ได้นะครับผมสอง tier นี้แนะนำให้สุ่มหานะครับผมนะถ้าเป็นไปได้ยิ่งดีก็ให้เอา tier Triple S นะผมห้าตัวนี้สุ่มให้ได้สักสองตัวนะครับแล้วว่าสุ่มไม่ได้ตัวซ้ำยิ่งดีนะผมนะ สำหรับเกมนี้มันมีกิจกรรมแจก หนึ่งพัน สุ่มอยู่เนาะมันจะแจกพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกของธาตุแสงมืดอยู่นะครับทุกคนนะ อันนี้ก็ให้เรา ลองพิจารณาดูเนาะแต่ผมแนะนำให้หาตัวละคร tier Triple S แล้วก็ tier Double S จะดีมากนะทุกคนนะยิ่งได้ตัวซับยิ่งดีนะครับขึ้นหกดาว เล่นผ่านด่านได้สบายๆนะครับผม สำหรับ tier ตัวละครก็ตามนี้ครับ อ่าต่อไปครับควรรี ไอ ดี ตอนไหนนะครับผมเราเล่นถึง อ่าด่าน สองขีดสิบนะครับ อ่าด่านสองขีดสิบเนาะ นะครับพอเราเล่นถึงด่านสองขีดสิบนะครับผมมันก็ จะแจกนะครับผมเป็นอ่า ตัวกาชาสิบใบเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เนาะ อ่านะครับสองขีดสิบพอเนาะจากนั้นให้เรามากดรับนะผมพวกกิจกรรมต่างๆที่ตัวเกมแจกอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยรางวัลออนไลน์อะไรพวกนี้เนาะพวกไดอารี่ quest อะไรตรงนี้เนาะมันก็จะแจกเพชรแจกตัวกาชาอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรากด รับให้หมดเลยเนาะนะครับอ่ากดรับให้หมดเลยนะ พอเรากดรับหมดแล้วนะผมให้เราออกมานะครับผม รับตรงที่ขึ้นแจ้งเตือนสีแดงตรงนี้เห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับ กดรับไปหมดเลยเนาะ ขึ้นจุดสีแดงอะไรแบบนี้เนาะ มันจะแจกเพชร แจกตัวกาชาอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผม กดรับจะครบหมดแล้วเนาะนะครับกดรับให้หมดเลยเช็คอินอะไรพวกนี้นะครับ กดรับให้หมดเลยนะครับ นี่ เอส เอส อาร์ บวกมาหนึ่งตัวครับผม แจกนะ อ่าแล้วก็พวกเมลอะไรพวกนี้อีเวนต์อะไรพวกนี้กดรับให้หมดเลยเนาะแล้วก็ซองจดหมายตรงนี้นะครับให้เรามาออกมากรอกโค้ดครับตามที่ผมบอกเลยเนาะ redeem code ตรงนี้ กรอกโค้ดเสร็จนะครับ อ่า เราจะได้รับนะครับเป็นตั๋วกาชาประมาณห้าสิบแปดใบแล้วก็เพชรอีกประมาณ ห้าพันสามร้อย เนาะอ่านะครับผม ในส่วนนี้แหละที่เราจะสุ่มหาตัวละครนะครับผมนะ โอเค จากนั้นให้เรามาที่ตู้กาชาตรงนี้ครับ อ่านะครับผม ก็จะมีอยู่ สี่ ตู้เนาะอ่ามีตู้ Advance นะครับผมเนี่ยตู้นี้แหละที่เราต้องสุ่มหาตัวละครนะครับผม มาดู rate ในการออกครับ rate การออก ห้า ดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะอ่านะครับ นี่ให้เราสุ่มหาพวกธาตุแสงมืดในพวกนี้เนาะเห็นไหมครับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับนี่ โอเค ครับผม ดู preview ครับ นี่เห็นไหมครับมีทุกตัวนะครับผมนะที่อยู่ อ่า ธาตุแสงมืดในพวกนี้เนาะนะครับเปอร์เซ็นต์เอาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโอเคเรามีโอกาสสุ่มอยู่ประมาณ อ่าห้าสิบแปดใบเนาะสำหรับกาชาแล้วก็เพชรอีกประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับทุกคนโอเคครับผมขออนุญาตสุ่ม สิบ ครั้งหรือว่าสิบโลแรกครับผมมา จะได้ตัวละคร tier ไหนเอ้ยโอ้โห อามีนะทุกคนตัวนี้ เอส เอส อาร์ ครับ tier B โอ้โห สิบโลแรกก็เกลือนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับ สิบโลต่อไปครับได้ใครโอ้โห นิโคโรนะครับผมอันนี้ tier โอ้โห tier B นะทุกคนนะ เอส เอส อาร์ อยู่ tier B ทั้งหมดเลยเนาะ มันมีการันตีหรือไม่นะโอ้โหดิโก้ เอส เอส อาร์ อีกแล้วครับ โอ้โหครับ เอส เอส อาร์ ออกนะ tier B ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะโอเค เฮ้ยการ์ดแดงมาครับทุกคน เอส เอส อาร์ บวกครับผม ตัวนี้โออยู่ tier A นะครับทุกคน โอ้โหเสียดายมากนะไม่ออกพวก tier double S tier triple S เนาะ โอ้โห เอส อาร์ ครับ โอเคนี่ผมสุ่มไปแล้วเนาะห้าสิบโลนะคน เอส เอส อาร์ บวกมาแค่หนึ่งตัวนะครับโอเคจะใช้เพชรในการเปิดเนาะทีนี้ สองพันสองร้อย ครับไป โอ้โห เอส เอส อาร์ ครับ โอ้โห เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ก็มาครับผมนี่ครับเห็นไหมครับสรุปครับผมได้ เอส เอส อาร์ บวกแค่ตัวเดียวเนาะนะครับอันนี้เราต้องสุ่มให้มันหลุด rate ให้ได้เนาะพวกธาตุแสงมืดอะไรพวกนี้นะ อ่า ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับผม รี ไอ ดี ครับ อ่าสำหรับวิธีการ รี ไอ ดี นะครับผมเนาะก็ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ setting อ่าไม่ใช่ setting มาที่ account ตรงนี้ครับอ่ากด อ่า กดสลับ account กด confirm ครับ ก็เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเนาะเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครนะครับทุกคนนะ อ่านะครับ กดเลือกได้เลยครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะเกมนี้นะครับทุกคน ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมนะ อืมนะครับ อ่าพอเราเล่นถึงด่าน สองขีดสิบ เนาะไม่ต้องเล่นต่อนะผมออกไปกรอกโค้ดตามผมบอกเนาะอ่ะกรอกโค้ดรับของรางวัลนะครับที่ตัวเกมแจกทางกิจกรรมทางแจ้งเตือนอะไรพวกนั้นเนาะ กดรับให้หมดเลยนะครับผมนะ อาจจะได้ตั๋วกาชามาห้าสิบแปดใบแล้วก็เพชรอีกประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับผมนะกดรับให้หมดเนาะแล้วก็ไปสุ่มตัวละครนะครับนะ สุ่มตัวละครที่ตู้กาชาเนาะตู้ตู้ขั้นสูงนะครับผมสุ่มให้ได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกหรือว่า tier Triple S แล้วก็ tier Double S นะทุกคนนะให้ได้สัก สอง ตัวขึ้นไปนะผมนะอ่าสุ่มให้มันหลุด rate เนาะสำหรับ รีไอดี เกมนี้ไม่นานนะทุกคนใช้มาอ่าใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีประมาณนี้นะครับทุกคนนะอ่านะครับ ประมาณนี้ผมสำหรับวิธีการ รีไอดี เนาะนะครับให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ล็อกอินแบบ Guest นะครับทุกคนนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้เนาะสำหรับเกม Titan Awakening นะครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด หก ตัวละครนะครับผมก็จะแบ่งเป็นธาตุเนาะตัวละครเนี่ยเห็นไหมครับธาตุแสงธาตุมืดนะครับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอะไรพวกนี้เนาะนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นสายเนาะสาย ดี พี เอส สายแท้งอ่าสาย sup แล้วก็สายเวทอะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็มีให้เราปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับการจัดทีมเนาะมี หก รูปแบบนะปลดล็อกตามเลเวลนะครับผมโอเคนะครับก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆเนาะเห็นไหมครับแล้วก็จะมีโบนัสธาตุนะครับผมเนาะ เอช พี เอ ที เค อะไรพวกนี้นะครับโอเคครับผมจัดทีมเสร็จก็กด Start Battle ครับก็จะมีเร่งความเร็วเนาะสูงสุดอยู่ที่คูณสามครับนะครับภาพสวยจัดเลยนะทุกคนนะโหเรียบร้อยครับผมทีเดียวนะอ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับผู้เล่นใหม่ผมของเกม Titan Awakening ครับเป็นเกมมือถือพาพิภพ Titan อ่าเวอร์ชันใหม่ผมเปิดใหม่บน Store ไทยครับเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ